เด็กและเยาวชนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งในอำเภอทุ่งฝนได้ค้นพบความใฝ่ฝันของตัวเอง หลังจากปีที่ผ่านมาพวกเขาได้เข้าร่วมอบรมการผลิตสื่อในโครงการเดินสายใช้สื่อดีกับสำนักงานข่าวเด็กและเยาวชน ขบวนการตาสับปะรด ในปีนี้พวกเขาได้รวมตัวกันทำงานต่อในโครงการส่งเสริมการสร้างสื่อคุณธรรม ผลิตสื่อดีๆเพื่อเผยแพร่สู่น้องๆและคนในชุมชน
เริ่มจากสิ่งเล็กๆบ้านของตัวเองมีอะไรหันมามองบ้านของตัวเองว่าบ้านตัวเองก็มีดีนะ
เป้าหมายจริงๆคืออยากให้สื่อที่เราทำเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นมาเอาสิ่งดีๆในชุมชนของเขาเนี่ย ไปเผยแพร่
วัดป่าเทพสิริวราราม คือพื้นที่แรกที่กลุ่มเยาวชนลงไปจัดกิจกรรมอบรมการผลิตสื่อให้กับน้องๆบ้านกุดค้า หลังจากอุ่นเครื่องสร้างความคุ้นเคยสนุกสนานแล้ว พี่ๆก็ชวนน้องทำกิจกรรม เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ ทั้งฝึกคิดฝึกเขียนและแต่งเรื่องง่ายๆ
ปูพื้นฐานให้เขารักสื่อพอเราปูพื้นฐานแล้วเราก็จะสามารถรู้ว่าเด็กคนไหนที่ชอบ
อยากรู้เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำเทคนิคการตัดต่อนะครับ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่เราสามารถที่จะให้น้องๆเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราได้ค่ะ
ช่วงต่อมาเป็นการสอนพื้นฐานง่ายๆในการถ่ายภาพและตัดต่อ โดยครูรัฐและครูพล ครูอาสาที่ปรึกษาของกลุ่ม ก่อนที่รุ่นพี่จะพาน้องๆออกไปหัดใช้กล้อง เรียนรู้มุมภาพ ฝึกถ่ายภาพลักษณะต่างๆ หลังจากนั้นจึงพากันลงพื้นที่จริง ไปถ่ายทำเรื่องราวของคนดีในชุมชนที่เด็กๆต่างรู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เป็นสื่อชิ้นแรกของพวกเขาที่ทำให้ได้ประสบการณ์ดีๆ ทั้งคนให้และคนรับ
สนุกค่ะและได้ความรู้มากเลยค่ะ จะ ทำสื่อโรงเรียนของเราที่น่าอยู่ค่ะ
คนดีในหมู่บ้านนี่ครับ เพราะมันเป็น บ้านของผมเองนี่ครับ ก็อยากทำอะไรเพื่อหมู่บ้านบ้างครับ
อยากจะทำสารคดีเกี่ยวกับหมู่บ้านแล้วก็เป็นคนดีของชุมชนนะคะอยากผลิตออกมาเรื่อยๆแล้วก็ อยากจะขยายต่อไปในหมู่บ้านอื่นด้วยนะคะ
คืออีกก้าวที่งดงามของกลุ่มเด็กและเยาวชนทุ่งฝนที่มุ่งมั่นสร้างสื่อดีและเผยแพร่ความดีในชุมชน ผ่านการทำงานสื่อสร้างสรรค์ที่ทุกคนได้เรียนรู้ความดีร่วมกัน